สวัสดีค่ะนักเรียนแทนแทนเห็นครูมาในรูปแบบของกระป๋องนะคะ วันนี้นะคะในวิชาศิลปะนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบกระป๋องน้ำผลไม้น้ำผลไม้นะคะจำเป็นไหมจะต้องเป็นกระป๋องรูปทรงแบบนี้ ไม่จำเป็นเลย นักเรียนอยากดื่มน้ำผลไม้ในรูปทรงของอะไร ในรูปแบบของอะไรขอเพียงแค่1รูปแบบ1รูปแบบเท่านั้น ขอให้ออกแบบกระป๋องน้ำผลไม้1รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแอปเปิ้ล เอ๊ะ หรือบางคนบอกครูขาหนูอยากกินน้ำตะขบได้ไหมได้ค่ะ ได้หมดเลยอยากกินน้ำอะไรได้หมดเลยที่เป็นน้ำผลไม้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระป๋องแบบนี้ แบบที่ครูใส่อยู่แบบนี้ไม่จำเป็นนะคะ นักเรียนเป็นกระป๋องทรงไหนก็ได้ที่นักเรียนอยากได้ ออกแบบมาเลยค่ะ พร้อมระบายสีอ่ะอย่าลืมด้วยนะคะ บอกด้วยว่าเป็นน้ำผลไม้ยี่ห้ออะไร ตั้งยี่ห้อมาด้วยนะ เช่นคุณครูอยากดื่มน้ำองุ่น ยี่ห้อ องุ่นองุ่นยี่ห้อของครู <laughs> นักเรียนลองดูนะ ยี่ห้อของนักเรียนน่าจะน่ารักกว่าครูนะคะ อาจจะเป็นยี่ห้อ ยายแอล มาแล้วจ้า นี่ หรือจะเป็นยี่ห้อ Foods Grave อะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ อย่าเอายี่ห้อที่ซ้ำคนอื่น ไม่ซ้ำกันนะคะ อย่าไปแฟนตรงแฟนต้าไม่ได้เขามีลิขสิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นยี่ห้อแฟนป้าเนอะอะไรแบบนี้นักเรียนลองใช้จินตนาการ ลองใช้ความรู้สึก เอ๊ะ เราอยากดื่มน้ำผลไม้อะไร และยี่ห้อของเราจะใช้ยี่ห้ออะไรดี เขียนมาบนแพ็กเกจผลไม้เลยนะคะ เหมือนกระป๋องใบนี้เห็นไหมคะ เขาก็ใช้ว่าอะไรนะคะ เห็นไหม Beautiful Pass นั่นเอง Juice นะคะ เป็นน้ำผลไม้ นักเรียนสามารถเป็นน้ำอะไรก็ได้ อยากออกแบบน้ำอะไรก็ได้ ขอเพียงแค่1กระป๋องของน้ำผลไม้ ทำในกระดาษ A4 ก็ได้ หรือทำในสมุดวาดภาพก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งด้วยนะจ๊ะ ขอให้วันนี้จินตนาการของทุกคนล้ำเลิศ แล้วก็ส่งจินตนาการมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ 1ชิ้นงานนะคะ การบ้านวันนี้คือการออกแบบกระป๋องน้ำผลไม้ 1 กระป๋องเท่านั้นค่ะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าวันนี้บ๊ายบาย